ผมชื่อพี่ทิวครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นผู้อยู่รอดนะครับ ผู้อยู่รอดอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยว ผมใจดีนะครับผม ถ้าใครพาผมชนะ ผมจะยกรางวัลให้เลย ผมเป็นผู้อยู่รอด ถ้าใครพาผมชนะ ผมจะยกรางวัลให้เลย ผมเป็นผู้อยู่รอด นี่เลยหมู โอ้ย ต้องชนะอีกแล้วเลยผู้อยู่รอดนั้น ไม่ชนะไม่ได้ เดี๋ยวแพ้เหมือนเดิมแล้ว ค่ะเอ้ยแต่ว่าแบ็คแก๊กเขาฆ่าผู้อยู่รอดไม่ใช่เหรอ แต่ว่า ถ้าใครพาผมชนะผมจะยกรางวัลให้นะ
มีใครชม
ถ้าใครพาผมชนะ ผมจะยกรางวัลให้นะ
เกิดอะไรนะ บ้างยกนิ้วโป้งหน่อย แปลกๆไป
ถ้าใครพาผมชนะ ผมจะยกรางวัลให้นะ ผมจะยกรางวัลเป็นเงินให้นะ
ถือว่าชนะได้เพราะผมเป็นสายลับไง โอ้ลืมเลยเจ๊กูไม่บอกให้ชื่อกูว่า
เอ้ยเดี๋ยวมีแบ็คแก๊กนะครับ พอแล้วครับ ถ้าใครพาผมชนะเนี่ย
ไอ้จะมาดูผม
ผมจะยกเงินรางวัลให้ ถ้าใครชนะเนี่ย ผมจะยกเงินรางวัลให้
ดูเฟซขยะนะ
นิ้วโป้งหน่อยใครจะมาดูผมสแกนยกนิ้วโป้งหน่อย ไปแค่คนเดียวเองเหรอ
สัญญาก่อนจะไม่ฆ่าคนกลางนะ คนกลางจะเป็นคนอื่นนะคนกลางจะเป็นคนอื่นเผื่อจะยกเงินรางวัลให้
แต่ผมว่าสีชมพูมันพิมพ์ผิดลบ
มาดูด้วยมาดูด้วย
รีบโบซีจะได้จบๆจะได้
ใช่ครับผมคือช่องยูทูบเบอร์นะครับ
ดูขยะนะมาดูมาดูมาดู
เฮ้ยใครจะมาดูผมสแกนอีกไหมยกนิ้วโป้งให้ผมเลย
ไม่ดูผมไม่ดูสแกนจ้า ผู้เป็นกลางไม่สน ไม่สน ไม่สนสแกน
ใคร
ผู้เป็นกลาง ต้องไปให้รอดได้สิ ต้องเอาตัว ไม่เอาตัวรอดไม่ได้ก่อนเราต้องชนะให้เต็มที่ ไม่ใช่ ผู้เป็นกลางต้องชนะให้เต็ม
ไหนมันไม่มีใครตาย
ไม่ดูเขาสแกนกว่า เพราะว่าผมไม่สนใจ ผมเป็นผู้อยู่รอด ผมอยากชนะกับเพื่อน ถ้าใครพาผมชนะ ผมจะยกรางวัลให้ผมเป็นผู้อยู่รอด เอ้ยทำ quest ไม่ได้ลืมไปเป็นผู้เป็นกลางไง ทำ quest ไม่ได้เป็นผู้เป็นกลางลืมไป ช่างหัว ไฟดับเราไม่สน เราไม่สนใจอย่าไปใส่ใจคน
อยากดู
ทำอะไร
กำลังอึ้งกับหน้าอยู่
ได้อีกแล้วเหรอ
เจอศพที่ไหนคะ
กำลังเกิดอะไรขึ้
แล้วเหรอ
นเจอศพที่ห้องระเบียงนอก
เจอศพที่ไหนคะ
ห้องไฟฟ้า
เอ้ยแยกให้ออกก่อนว่าอันไหนอยู่รอด
ผมเดินเข้ามาจากห้องไฟฟ้าแล้วผมเจอศพเลย
รีบโบดรีบโบดเราไม่อยากอยู่ในนี้นั่นอยากไปทำ quest แล้ว
สี ชมพูกับสีน้ำตาลใช่ไหม
ครับเมื่อกี้เขาฆ่าแล้วก็ไปดูทิ้งขยะ
เกี่ยวอะไรกับช่อง YouTube ผมด้วยอ่ะ
แล้วก็เปิดสีม่วงสีน้ำตาลสีแดงสีเขียวเข้มโบดสักที
มีสองคนที่มันเป็นผู้เป็นกลางนะมีผู้อยู่รอดหนึ่งมีมาเพลิงสองอะไรวะ
เร็วแล้วนะ แล้วก็สีม่วงกับสีแดงที่ไม่โหวตละ
สีม่วงกับสีแดงทำไมไม่ยอมบอกคะ
ขยะแล้วมาดูมาดูนี่ขยะเดินมาดูนี่ขยะ
ถ้าใครพาผมชนะผมจะยกรางวัลให้
ผม
พี่อย่าฆ่าผมนะแบ็คแก๊กถ้าใครพาผมชนะผมจะยกรางวัลให้ผมไม่รู้ว่าผมเป็นผู้อยู่รอดหรือว่าอะไรอะ
ไม่ย
เฮ้ยถ้า
ผมเป็นมาบอลมาครับผมเป็น
รางวัลให้เลยเพราะว่าผมแจกโค้ด
ผมเป็น ผมจะบอกชีพแล้วจริง
แจกโค้ด เงินรางวัลก็คือผมจะแจกโค้ดให้ เพราะว่าไปดูช่อง YouTube ได้วิธีแจกโค้ดนั้น เฮ้ย ถ้าคุณพาผมชนะนะผมจะแจก
มีน้องกระโดดใส่
โค้ดเป็นรางวัลให้ผมจะแจกรางวัลให้เป็นโค้ด
ดูตรงนี้ไม่เปิด
ประตูตรงนี้ก็ไม่เปิดดูสีเงินทิ้งขยะก็ได้แต่ว่า เฮ้ยสีเงินได้ดาวมาจากไหนผมอยากได้ดาวมากเพราะว่าผม เฮ้ยถ้าพาผมชนะได้ผมจะแจกโค้ดเป็นเงินรางวัลให้นะ ไปดูช่อง YouTube ได้เลยว่าวิธีแจกโค้ดมันจะเป็นยังไงอ่ะ เฮ้ยผมเป็นผู้อยู่รอดนะอย่าไล่วางเพลิงผมนะผมเป็นผู้อยู่รอด ถ้าคุณชนะผมจะแจกโค้ดเป็นรางวัลให้ สีขาว สีขาวนายก็เป็นผู้เป็นกลางคนเดียวเหมือนกับเราไง สวัสดีสีส้ม ไม่สนใจเปิดไฟเลย เอ้ยสีขาวเป็นมือวางเพลิง
ไม่เออด้วย
ทุกคนสีขาวเป็นมือวางเพลิง สีขาวมันไล่วางเพลิงผู้อยู่รอดอ่ะ สีขาวมันไล่วางเพลิงผู้อยู่รอดอ่ะ นี่อย่าเพิ่งกดก่อนค่อยกดตอนสีขาวไล่วางเพลิงเสร็จ พูดเป็นกลางเดียวกันทำไมต้องมาวางเพลิงเสร็จ ไม่มีใครตายเลยขอ แจกโค้ดเป็นรางวัลให้
เมื่อกี้ผมเห็นท่อเปิด แล้วผมเห็นสีชมพูเดินผ่าน แต่ผมไม่รู้ว่าในท่อนั้นมีสีอะไรอยู่ เพราะผมโดนกั้นอยู่กับสีหนึ่ง
สีน้ำตาล ปภครับผมติดโดนที่ห้องไฟสองอันแล้วก็ติดห้องพยาบาลอันหนึ่ง
ไอ้ยอดสีชมพูโดนฆ่าไหม
สีชมพูบอกว่าโหวตขาวเลยอ่ะสีชมพูมันบอกว่าโหวตขาวอ่ะ
ตรงนี้ข่าวดูกันนะ
สีชมพูมันบอกผมเองว่ามันโหวตขาวอ่ะผม
ผมไม่ได้กล่าวนะครับ ถ้าผมออกจากยานโหวตสีน้ำตาลด้วยนะครับ
มันสีชมพูมันเขียน
ก็กดสีทองไปก่อนนะครับผมเมื่อกี้ผมกดมั่วครับ ไม่ได้
สีชมพูมันโทษใส่เพื่อนครับโหวตสีชมพูมันบอกว่าโหวตสีขาวกับสีน้ำตาลนะครับ ผมอ่านออกแล้ว ว่าโหวตสีขาวสีชมพูมันว่าโหวตสีขาวตกลงจะโหวตสีขาวน้ำตาลแน่สีชมพู
ถ้าผมออกยานแล้วสีน้ำตาลไม่ใช่
ขอโลก
โอ้โห โอ้โห โอ้โหสีชมพูเต็ม 100% โอ้โห โอ้โห โอ้
เลย
โห ตลกว่ะ ขำกลิ้ง ลิงกับหมา
ประตูให้เราที
ลิงลิงลิงกับหมา
ใส่เราก็ต้อง
สีขาวเองเป็นอาชีพอะไรอ่ะ เอ้ยแต่ว่าถ้านายเฮ้ยสีขาวฉันคือผู้เป็นกลางคนเดียวกันคนเดียวกันอย่าวางเพลิงใส่พวกเดียวกันดิ
น้ำเงินขอไปด้วยดิน้ำเงินไม่มีเพื่อนกลัว
อ๋อรู้แล้วสีขาวเป็นมือวางเพลิงนี่เองเห็น
สีดำมันว่า
ตามเพื่อนนั้น เฮ้ยอย่าไล่วางเพลิงนะคนเดียวกัน
ตัวสีดำเป็นค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เป็นกลางราดน้ำมันใส่เป็นกลางไม่ได้นะ โอ้ยว่าแล้วมันราดน้ำมันจริงด้วย ว่าแล้วสีขาวราดน้ำมัน ผมว่าแล้วสีขาวราดน้ำมัน ว่าแล้วใช่ ผมจะหนีเที่ยวไปดู เมื่อกี้ มีคน
เร็วกันจังเลยเนี่ย
ใส่ผมอ่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นใครล่องหนอยู่ไม่รู้มันแวบๆอ่ะเหมือนออกสีออกแดงๆนิดนึงอ่ะไม่ใช่ออกแดงๆน้ำตาลนิดนึงนิดนึงอ่ะเมื่อกี้มันล่องหนไปกับตาเลยอ่ะ กี้
ที่อะไรล่ะคะ
ไปแวบๆอ่ะเหมือนสีน้ำตาลออกแดงๆเลยอ่ะ
ก็น่าจะแพ้ค่ะเพราะว่า
เท้าชีวิต
ตัวผมนะ
โหวตน้ำตาลเลยไหมนี่
ลองแดง
จะโหวตน้ำตาล
ขอเรื่องสีตอนเธอ
ตา แวบๆอ่ะ
ลอง
ฉันขอเล่นให้มันจบจบตาเธอปวดเรา
มาลองแดง
ผมไม่ได้โหวตเพื่อนนะ
เปล่าขอให้ตัวนั้นเอ
โหวต
เป็นน้ำตา
เฮ้ยอย่าโหวตผมนะถ้าโหวตผมจะไม่แจกเงินรางวัลให้ เฮ้ยฉันว่าใครมันออกแดงๆอ่ะ ช่างมันไม่สนแล้วกูอยากให้ฆาตกรแม่งชนะให้หมดเลยเราเป็นผู้อยู่รอด ไม่สนแล้ว ผู้เป็นกลางคน ผู้เป็นกลางมีสองคนอ่ะอยู่รอดกับอะไร รอระเบิดไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเองเป็น เฮ้ยอย่าไล่พวกเดียวกันดิ เฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกับนายนะอย่าไล่ดิเราเป็นผู้เป็นกลางเหมือนกันอย่าไล่ เอ้ย
เออ
รอด
น้ำเงินถึงเราจะเป็นโจ๊กเกอร์แต่ก็ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ
รอด รอดแล้ว
เป็นการอุตส่าห์วางเพลิงหายโอ้โหอะไรเนี่ย
ที วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วกายอยู่ว่าเมื่อไหร่จะตกจะตาย
ก็ถึง
บ๊าย
โอ้
พูดอะไรไว้อะพูดอะไร
บาย